EP 48 ช่องนี้เกี่ยวกับงานสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ตามที่ข้าพเจ้าผู้รับพระพุทธบัญชาสร้างขึ้นมา ความต่างๆที่แสดงนำมาจากหนังสือความจริง ท่านที่ได้มีโอกาสเข้ามารับฟัง โปรดใช้วิจารณญาณ โดยการสดับจากข้อมูลที่ปรากฏ ตามลำดับตามตัวเลขที่แสดงไว้ หากท่านมีความสนใจ สามารถกดติดตามเพื่อการรับรู้อย่างต่อเนื่อง หรือแสดงความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ และหากท่านเห็นความสำคัญ โปรดช่วยกันกระจายการรับรู้ด้วยวิธีการต่างๆ ขออนุโมทนา หัวข้อ การเข้าถึงความจริงเพื่อความเป็นอมตะในวงเล็บ 10 ความรู้ทางวิทยาศาสตร์มีสาเหตุมาจากการสงสัยในปรากฏการณ์ของธรรมชาติ ท่านศึกษาการเข้าถึงความจริงก็เพื่อการสิ้นความสงสัยในปรากฏการณ์ของธรรมชาติ ตราบใดที่ท่านยังมีความสงสัยอยู่ ตราบนั้นท่านจะยังไม่ถือว่าเข้าถึงความจริง หรือยังไม่ถึงความจริง ความรู้ทางพุทธศาสตร์มีสาเหตุมาจากความกลัวในปรากฏการณ์ของธรรมชาติ ท่านศึกษาการเข้าถึงความจริงก็เพื่อความไม่กลัวในปรากฏการณ์ของธรรมชาติ ตราบใดที่ท่านยังมีความกลัวในปรากฏการณ์ของธรรมชาติอยู่ ตราบนั้นท่านจะยังไม่ถือว่าเข้าใจความจริง หรือยังไม่ถึงความจริง ทั้งสองข้อความที่กล่าวนำมานี้มีความสำคัญมาก ที่แสดงถึงข้อตัดสิน หรือเครื่องหมาย หรือข้อบ่งชี้ หรือใดๆ ที่จะทำให้ท่านตัดสินความสำเร็จของการศึกษาว่าท่านบรรลุวัตถุประสงค์สมดังตั้งใจไว้หรือไม่ โดยที่ท่านจะสามารถยืนยันความสำเร็จนี้ได้ตนเอง ที่เรียกกันว่าปัจจัตตัง คือรู้ได้ด้วยตนเอง โดยปราศจากความเห็นผิดที่เข้าข้างตัวเอง ไม่ว่าทางใด สิ่งนี้ข้าพเจ้าก็ต้องขอย้ำซ้ำๆลงไปเพื่อความมั่นใจและความเข้าใจของท่าน ทั้งนี้ก็ด้วยเป็นไปตามพุทธภาษิตที่ว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ถ้าท่านจะศึกษาเพื่อการเข้าถึงความจริงอย่างแท้จริง ท่านจะต้องมีความกล้าที่จะยอมรับความจริงอย่างไม่สะทกสะท้าน ไม่หวั่นไหว มีจิตใจมั่นคง ไม่เปลี่ยนแปลง มีสัจจะในความเพียรด้วยปัญญา ศึกษาอย่างถ่องแท้ สรุปให้ได้ใจความที่ย่นย่อ เหลือข้อมูลให้กระชับสั้นเป็นหัวใจหลักให้เหลือน้อยที่สุด อะไรที่รู้มากจนเกิดความสับสน ท่านก็ต้องคัดแยกข้อมูลเหล่านั้นออกไป องค์ความรู้หรือรูปแบบหรือพิธีการหรือจารีตประเพณีใดๆที่เกิดขึ้นภายหลัง ก็ปฏิบัติตามได้อย่างไม่งมงาย สิ่งไหนไม่ควรก็ควรจะรู้ ซึ่งท่านนั่นแหละจะเป็นผู้ตัดสินว่าสิ่งใดควรหรือไม่ควร ทั้งนี้ข้าพเจ้าไม่ได้มีความคิดที่จะให้ท่านละเลิกสิ่งเหล่านั้น เพราะข้าพเจ้าไม่ได้มีหน้าที่เป็นผู้พิพากษาตัดสินว่าสิ่งใดควรหรือไม่ควร เป็นหน้าที่ของท่านที่จะใคร่ครวญว่าอะไร หรือรูปแบบใดช่วยให้ท่านเข้าถึงความจริง หรือบรรลุธรรมได้หรือไม่ ถ้าท่านคิดว่าใช่ มันก็คือใช่ แต่ถ้าใช่ที่ผิดทาง ท่านนั่นแหละที่จะต้องรับความผิดนั่นไปเอง ไม่มีใครช่วยท่านได้ สิ่งนี้ข้าพเจ้าต้องการจะแสดงอะไร ข้าพเจ้าต้องการจะชี้ลงไปว่า ท่านจะเข้าถึงความจริง หรือบรรลุธรรมได้นั้น ท่านจะต้องมีปัญญาโดยอาศัยหลักธรรมเรื่องกาลามสูตร ความนี้ก็เช่นกัน แม้แต่จากคำอธิบายต่างๆของข้าพเจ้า ก็ไม่ได้ถูกยกเว้น ท่านต้องพิจารณาไตร่ตรองอย่างมีสติ ประกอบด้วยปัญญาอย่างรอบคอบเป็นอย่างดียิ่ง ศึกษาหาข้อเท็จจริงอย่างทะลุปรุโปร่ง ทุกแง่ทุกมุม เสร็จแล้วจึงตัดสินใจ การปฏิบัติธรรม ทั้งที่เป็นในเชิงทางวิชาการ และในเชิงทางการปฏิบัติในปัจจุบันนี้ จะเห็นได้ว่า มีเป็นรูปแบบ เป็นหลักการ เป็นสูตรสำเร็จ เป็นขั้นตอน ซึ่งก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นไปตามหลักการของการมีวิวัฒนาการ หรือพัฒนาการ หรือการประยุกต์ หรือการเปลี่ยนแปลง หรือการปฏิรูป หรืออื่นใด สิ่งนี้ข้าพเจ้าก็เห็นว่าไม่ได้เสียหายอะไร แต่ก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดทั้งหมดตามความเห็นของข้าพเจ้า กล่าวคือ มีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นรูปแบบที่เพิ่มเติมเข้ามา ที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นกาฝากในต้นมะม่วง ที่ทำให้เป็นสิ่งรกระเกะกะปะปนอยู่ในต้นมะม่วง ทั้งยังที่มีความสำคัญว่าสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาเหล่านั้น จะกลับกลายมาเป็นอุปสรรคขวากหนามในการเข้าถึงความจริง จากข้อมูลที่เป็นหลักการวิชาการทางพุทธศาสตร์ พอสรุปได้ว่าการปฏิบัติเพื่อการเข้าถึงความจริง หรือการปฏิบัติเพื่อการบรรลุธรรม มีอยู่สองแบบ คือทางด้านปัญญากับทางด้านสมาธิหรืออภิญญา ข้อมูลตามกล่าวมานี้สร้างความสับสนเป็นอย่างมาก ว่าสิ่งใดถูกหรือไม่ถูก หรืออย่างไร แน่นอนเป็นไปตามความเข้าใจของข้าพเจ้าเองด้วยในอดีต ก่อนที่จะศึกษาอย่างจริงจัง พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ด้วยการทำสมาธิใต้ต้นมหาโพธิ์แต่ทรงสอนสาวกด้วยพระดำรัสแล้วสาวกรู้ธรรมโดยไม่ต้องรู้จักคำว่าสมาธิเลย แล้วมันยังไงจะเห็นความย้อนแย้งกันอยู่ในตัว ในที่นี้จึงเสนอด้วยความเป็นกลางเอาไว้ว่าควรปฏิบัติแบบคู่ขนานทั้งสองแบบ เพราะฉะนั้นใครๆก็แล้วแต่ที่กล่าวหาโจมตีกันว่าปฏิบัติแบบนั่งหลับหูหลับตามันจะไปรู้อะไร ถ้าท่านกล่าวอย่างนั้นท่านก็กำลังก้าวล่วงการปฏิบัติจนตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า แล้วท่านเป็นใคร ยิ่งใหญ่มาจากไหน มีความน่าเชื่อถือหรือไม่ มีความสามารถมากน้อยแค่ไหน เข้าถึงความจริงสูงสุดแล้วหรือยัง มั่นใจได้หรือว่าเข้าถึงความจริงหรือบรรลุธรรมแล้ว หรือรู้แค่หางอึ่งแต่อวดรู้เกินความเป็นจริง ฝ่ายที่ปฏิบัติก็หาว่าศึกษาไปทำไมปริยัติ เอาแต่ท่องกันเป็นนกแก้วนกขุนทอง ท่านก็กำลังหลงลืมไปว่า ถ้าไม่มีการท่องบนส่งต่อคำสอนกันมา คงไม่มีแล้วคำว่าศาสนาพุทธ ซึ่งฝ่ายนี้ก็จะไม่เข้าใจการปฏิบัติแบบใช้ปัญญาเหมือนกัน ความข้อนี้ข้าพเจ้าจึงมีความเห็นเป็นกลางไม่เข้าข้างกับฝ่ายใดทั้งนั้น กล่าวคือดีทั้งสองแบบ หากว่าใช้ข้อเด่นของแต่ละแบบมาใช้เพื่อสร้างความเข้าใจ โดยเสนอการปฏิบัติแบบคู่ขนาน ซึ่งจะไม่อ้างอิงเน้นหนักแบบเป็นหลักการที่มีขั้นตอนที่มีขึ้นมาทีหลัง จะอธิบายแบบปฏิบัติแบบธรรมชาติ โดยมีนัยยะที่สำคัญในความหมายที่สามารถปฏิบัติได้ตลอดทุกเวลาทุกขณะจิต เพราะปรากฏการณ์ธรรมชาติเกิดขึ้นเป็นอยู่แล้วดับไปอยู่ทุกขณะจิต การจะเข้าถึงความจริงหรือการจะบรรลุธรรม จึงต้องศึกษาแล้วรู้เท่าทันธรรมชาติตลอดทุกช่วงเวลาที่ตนระลึกรู้ตัวอยู่ จึงจะสำเร็จประโยชน์สมความมุ่งมา่ปรารถนา จากการศึกษาข้อมูลเชิงประจักษ์ในพระไตรปิฎกจะเห็นความขัดแย้งหรือความย้อนแย้งกันในตัว ถึงการเข้าถึงความจริงหรือการบรรลุธรรม โดยในระยะแรกๆของการสอนสาวกตามที่แสดงมาแล้ว เป็นการบรรลุด้วยการสดับฟังด้วยระยะเวลาที่สั้นอย่างน่าอัศจรรย์ใจ แต่พอศึกษามากขึ้นกลับพบว่ามีลำดับการปฏิบัติที่มีความพิสดาร คือจะต้องถึงรูปฌาน 1-4 ถึงอรูปฌาน 1-4 ที่รวมกันแล้วเป็นฌาน 8 แล้วตามมาจะได้ของแถมเป็นอภิญญาต่างๆ ซึ่งในที่นี้จะไม่ลงในรายละเอียด ถ้ามาวิเคราะห์ข้อมูลตรงนี้ก็น่าจะพอเข้าใจได้ว่าในสมัยพุทธกาลมีการศึกษาเรื่องการทำสมาธิกันมาก่อนนานนับเป็นพันปีแล้ว ซึ่งก็รวมถึงพระพุทธเจ้าด้วย ทรงได้ใช้ประโยชน์จากองค์ความรู้นี้เช่นกัน แต่ช่วงแรกกลับทรงสอนด้วยพระธรรมที่ฟังแล้วสามารถบรรลุได้ จึงจะดูขัดแย้งกับที่มีระบุไว้อย่างหนักแน่นล้นเหลือ นี่จึงจัดได้ว่าเป็นข้อมูลที่สร้างความสับสนมากเหมือนกัน ก่อนอื่นก็ต้องเข้าใจว่าบริบทของสังคมสมัยนั้นที่นิยมการปฏิบัติกันแบบนั้น และผลก็คงเป็นอย่างนั้น แต่ในปัจจุบันนี้คงยากที่จะต้องหาเวลาปลีกวิเวกไปบำเพ็ญเพียรตามกล่าว มาดูความเข้าใจการปฏิบัติธรรมกันในปัจจุบัน ส่วนใหญ่ที่จะเริ่มต้นกันที่ทาน ศีล สมาธิ ปัญญา หรือแยกการปฏิบัติออกจากกันเป็นสมถะกับวิปัสสนา ก็พอเข้าใจอีกว่าในพระไตรปิฎกก็มีระบุแยกกันเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นสาระสำคัญมาก ทำไมในตอนแรกๆ พระพุทธเจ้าจึงไม่ทรงเน้นย้ำอย่างมีนัยสำคัญ มาดูเรื่องทาน ทรงแสดงเรื่องอนุปุพพิกถาที่ว่าด้วยเรื่องทานและผลของทาน ต่อมาทรงแสดงเรื่องนรกสวรรค์ที่เป็นผลของการทำความดีความชั่ว แล้วทรงแสดงเรื่องการออกบวชและผลของการออกบวช และตามด้วยอริยสัจสี่ ท่านยสะก็บรรลุโสดาบันตั้งแต่ฟังครั้งแรกแล้ว ต่อมาก็บรรลุความจริงสูงสุดในการฟังครั้งที่สองในเวลาที่ไม่นาน แล้วจริงๆแล้ว ทานมีความสำคัญสูงสุดจริงหรือ ก็ดูแล้วที่ทรงแสดงเรื่องอนุปุพพิกถากับอริยสัจสี่ก็บรรลุธรรมตามมาอีกเป็นจำนวนมาก ยังไม่ได้ทำทานอะไรตามความเข้าใจอย่างในปัจจุบันนี้เลย มาดูศีลกัน สมัยนั้นก็พอจะเข้าใจได้ว่าศีลห้ามีแล้วโดยพระพุทธเจ้าทรงหยิบยืมมาใช้ ศีล8 10 227 310 ก็ยังไม่มีการบัญญัติขึ้นมา ก็สามารถบรรลุธรรมกันดาษดื่นมากมาย มาดูสมาธิตามที่ยกมาก็ไม่เห็นจะต้องเข้ากรรมฐานวิปัสสนาอะไร สดับพระธรรมต่อหน้าพระพักตร์ด้วยความตั้งใจมั่น มีจิตที่แน่วแน่ ต่อข้อความในพระธรรมก็บรรลุธรรมกันอย่างง่ายดาย มาดูปัญญา นี่คือหัวใจหลักของการบรรลุธรรม ถ้าปราศจากปัญญาแล้ว ที่กล่าวมาทั้งหมดที่ว่าด้วยทานศีล สมาธิคงไม่ก่อประโยชน์ที่ตรงจุดได้ การปฏิบัติธรรมจึงต้องเอาปัญญาเป็นที่ตั้ง มาดูกันที่ว่าด้วยเรื่องสมถะกับวิปัสสนา สมถะคืออะไร วิปัสสนาคืออะไร จิตเป็นพลังงานแสงพิเศษมีความเร็วกว่าความเร็วแสงธรรมดาหลายล้านเท่า การจะปฏิบัติธรรม ถ้าเรามัวแต่เนิบนาบมงุมมงาหลา หันซ้ายแลขวา วกวน เชื่องช้า หันรีหันขวาง หรือใดๆกันอยู่ มันจะรู้เท่าทันกิเลสกันได้อย่างไร นี่ยังไม่รวมข้อมูลท่วมหัวในพระไตรปิฎกอีก ในที่นี้ตามที่กล่าวมาแล้ว จึงขอให้ท่านละวางความรู้ที่ค้างเอาไว้ก่อน นั่นคือลืมคำว่า ทาน ศีล สมาธิ สมถะ วิปัสสนา และอื่นๆ อะตอมจิตเป็นพลังงานแสงพิเศษที่เมื่อเกิดขึ้นแล้ว จะไม่มีวันสูญสลายไปได้อีกตลอดอนันตกาล ทั้งนี้เป็นไปตามกฎการอนุรักษ์พลังงาน จิตเกิดอุปทานขันธ์ด้วยธรรมชาติ กับจิตสร้างขึ้นมาแล้วสะสมรวมเข้ากับโปรตอนในนิวเคลียส นั่นหมายความว่าจำนวนโปรตอนมีโอกาสเพิ่มขึ้น หรือลดลงได้ ซึ่งโปรตอนนี้ได้ให้ความหมายว่าเป็นอวิชชา ซึ่งอวิชชาหมายถึงการกระทำทั้งความดีด้วยความยึดมั่นถือมั่น กับทำความชั่วด้วยความหลงผิดหรือมีมิจฉาทิฏฐิ ภายในนิวเคลียสมีนิวตรอนที่จะมีจำนวนทวิภาคที่คงที่ไม่เปลี่ยนแปลง คือไม่มีการเพิ่มขึ้นหรือลดลงด้วยเพราะการเกิดของนิวตรอนเกิดด้วยแรงกำลังมหาศาล เพียงช่วงเวลาสั้นๆตอนเกิดบิ๊กแบง หลังจากนั้นจะไม่มีแรงใดสร้างหรือทำลายได้อีก นิวตรอนนี้คือจิตบริสุทธิ์ แต่ด้วยทั้งนิวตรอนที่เป็นพลังงานอะตอมจิตบริสุทธิ์ มีการยึดเหนี่ยวอยู่กับพลังงานอะตอมอวิชชาคือโปรตอนด้วยแรงนิวเคลียร์ ด้วยเหตุนี้การเกิดปฏิกิริยาใดๆที่เกิดขึ้นในนิวเคลียสจึงเป็นสภาวะการรับรู้ของพลังงานอะตอมจิตทั้งดวง นอกอะตอมจิตมีพลังงานอิเล็กตรอนที่รายงานสภาวะของสิ่งแวดล้อมหรือธรรมชาติหรือปรากฏการณ์นั่นคือสภาวะของขันธ์ห้านั่นเอง การจะเข้าถึงความจริงหรือการจะบรรลุธรรม คือการขับดันขับไล่เหวี่ยงออก การระเบิดออกผลักไส กีดกัน กดดันบดขยี้ ทำลายหักล้างลดบทบาท ไม่ใส่ใจ ไม่ให้ความสำคัญหรือใดๆก็แล้วแต่ที่จะสามารถทำให้ทวิภาคโปรตอนที่เป็นอวิชชาหลุดออกไปเสียจากการยึดเหนี่ยวอยู่กับนิวตรอนในนิวเคลียส อะตอมจิตมีที่ตั้งอยู่ที่สมองโดยทำงานสั่งการระบบประสาททั่วร่างกายจึงเป็นที่มาที่เป็นสาระสำคัญว่าต้องใช้ปัญญาโดยการสร้างกำลังแรงของจิตเพื่อผลักดันทวิภาคโปรตอนออกไปให้รวมอยู่กับทวิภาคอิเล็กตรอนรอบอะตอมจิต เมื่อเข้าใจมาถึงตรงนี้ก็มาถึงนัยยะที่สำคัญตามที่ได้กล่าวมาจะเห็นได้ว่า มีทวิภาคนิวตรอนที่เรียกว่าเป็นจิตบริสุทธิ์ ให้ท่านจินตนาการหรือสร้างอุดมคติขึ้นมา โดยการตรวจสอบความรู้สึกดูว่าเคยมีความรู้สึกว่าเหมือนมีสภาวะที่มีความทับซ้อนกันอยู่ในความรู้สึกในจิตส่วนสมอง สภาวะหนึ่งเป็นผู้ดู ผู้รู้ ผู้เห็น ผู้สังเกตการ ผู้มีความรู้สึกรับรู้ แต่เป็นเพียงสภาวะของความนิ่ง เฉยๆ เยือกเย็น มั่นคง ว่างเปล่า ไร้การบัญญัติใดๆ ไร้ตัวตน ไร้ความสามารถที่จะมีสิ่งใดๆมาอธิบายความเป็นอย่างนี้ได้ไม่มี เป็นสภาวะเหมือนอะไรที่ไม่มีหัวจิตหัวใจ ไม่มีความรู้สึก หรือใดๆ จะเป็นเพียงสภาวะเดียวเดียวๆเท่านั้น หรือเรียกได้ว่ามีความเป็นเอกจิต ใช่แล้ว นี่คือสภาวะของอะตอมจิตบริสุทธิ์ คือทวิภาคนิวตรอนนั่นเอง มีอีกสภาวะหนึ่งที่ทับซ้อนกันอยู่ ที่มีความรู้สึกรับรู้ มีการตอบสนอง มีปฏิกิริยา มีอารมณ์ มีเวทนา มีความคิดปรุงแต่ง มีสัญญา มีวิญญาณ ในบางครั้งมีสภาวะทับซ้อนกันหลายชั้น หลายอารมณ์ในคราวเดียวกัน นี่คืออะไร ทวิภาคอวิชชา หรือทวิภาคของโปรตอนนั่นเอง เคยสังเกตไหม ถ้าไม่เคยแล้วทำไมจึงไม่สงสัยล่ะว่าทำไมบางครั้งมีอารมณ์แปรปรวน เกิดขึ้นทับซ้อนกันหลายระดับ ถ้าท่านเข้าใจและเชื่อมั่นองค์ความรู้อย่างนี้ ก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆ ในการที่จะเข้าถึงความจริง หรือการบรรลุธรรมเป็นลำดับลำดับเป็นอย่างที่เที่ยงแท้แน่นอน สภาวะทั้งสองจะตรงกันกับที่ได้ข้อสรุปตามที่ได้แสดงมาแล้วตั้งแต่ต้นว่า ความจริงทางวิทยาศาสตร์มีสองสิ่งคือ 1. ผู้ดูเหตุการณ์ ผู้เห็นเหตุการณ์ ผู้สังเกตการณ์ ผู้มีส่วนร่วม 2. ปรากฏการณ์ หรือสภาวะการณ์ หรือสภาวะธรรมชาติ ความจริงในทางพุทธศาสตร์ก็มีความหมายที่ตรงกันคือ 1. ผู้รู้ ผู้ดู ผู้เห็น หรือธาตุรู้ 2. สภาวะธรรม หรือธรรมธาตุ ทั้งสองทฤษฎีที่ยกขึ้นมาอ้างถึงนี้เป็นข้อพิสูจน์เชิงประจักษ์ได้ว่า เป็นองค์ความรู้ที่มีความสอดคล้องกันเป็นอย่างดี แต่ก็ใช้อธิบายในเรื่องที่เหมือนกัน ในบางกรณีจะใช้ไม่ได้ ด้วยเหตุนี้จึงเป็นคำอธิบายถึงเหตุผลที่ข้าพเจ้ามิได้ยกเอาหลักพระธรรมเข้ามาเสริมอย่างละเอียดมากมาย เหตุเพราะจะหาข้อสรุปที่มีความเกี่ยวข้องกับทางวิทยาศาสตร์ไม่ลงตัว แต่เพียงแค่เท่าที่ยกขึ้นมาอ้างอิง ก็สามารถที่จะพิสูจน์ถึงความจริงที่จับต้องได้ในหลักฐานเชิงประจักษ์ ที่สามารถนำไปสู่การพิสูจน์ความจริงได้ด้วยการทดลองปฏิบัติ ที่ตรงกันกับหลักการทางวิทยาศาสตร์เช่นเดียวกัน เมื่อทราบว่าความจริงของทั้งสองศาสตร์มีหัวใจที่มีความหมายที่ตรงกัน ท่านผู้จะศึกษาก็จะเป็นเหมือนนักวิทยาศาสตร์ไปด้วยโดยปริยาย เพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้ ถ้าท่านเชื่ออย่างงมงายไร้เหตุผล เชื่อโดยไม่คิดไตร่ตรองให้ดีด้วยปัญญาอย่างรอบคอบ มั่นคงแน่วแน่ ท่านจะไม่ใช่ผู้ศึกษาหาความจริงเพื่อการหลุดพ้นหรือเพื่อการบรรลุธรรม หรือเพื่อการเข้าถึงความจริงอันเป็นอมตะ ตามความหมายในคำอธิบายต่างๆเหล่านี้ และข้าพเจ้าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อท่านมาณที่นี้เป็นอย่างยิ่งที่ท่านจะไม่ได้อยู่ในข่ายพยานของพระพุทธองค์ ที่เป็นพระราชภาระที่ทรงยังต้องตรวจดูสัตว์โลก ผู้ที่มีความพร้อมที่จะบรรลุธรรมในระดับต่างๆ ก็ในเมื่อในครั้งพุทธกาลขณะที่ทรงยังพระชนชีพอยู่ ทรงยังสามารถได้ตามที่แสดงมาในพระไตรปิฎก แล้วณขณะนี้ก็จะยิ่งมากกว่าและง่ายดายมากกว่ามาก เพราะทรงไม่ต้องเสด็จพระดำเนินด้วยพระบาทไปหาเขาผู้นั้นๆ ไม่ต้องสงสัยในพระราชภาระนี้ว่าถ้ามีคนที่จะบรรลุธรรมจำนวนมากๆ ทรงจะทำได้ไหม หรือทรงจะทำอย่างไร แล้วทรงจะสื่อสารให้รับรู้ได้อย่างไร ไม่ยากก็ด้วยความรู้ทางจิต เป็นคำพูดในจิต รูปนิมิตต่างๆในจิต เป็นองค์ความรู้ในจิต ซึ่งถ้าสังเกตดีๆ จะรับรู้ได้ไม่ยาก สิ่งนี้เป็นอจินไตย เป็นเรื่องของพุทธวิสัย แล้วข้าพเจ้ารู้ได้อย่างไร นั่นสิ จะเชื่อข้าพเจ้าได้มากน้อยแค่ไหน ก็ไม่รู้สิ เอาตามแต่จะสบายใจก็แล้วกัน เชื่อหรือไม่เชื่อมันก็เป็นเรื่องของท่าน หน้าที่นี้ของข้าพเจ้าจบลงตั้งแต่กล่าวข้อความเหล่านี้ออกมาแล้ว แล้วทำไมข้าพเจ้าจึงกล่าวออกมาเช่นนี้ นั่นสิ ได้รับคำสั่งอะไรจากใครมาหรือเปล่า ไม่ขอตอบ ใช้สมองคิดเอาเอง จากคำอธิบายถึงสภาวะของอะตอมจิตที่แบ่งออกเป็นสองส่วน คือทวิภาคจิตบริสุทธิ์ เป็นทวิภาคนิวตรอน กับทวิภาคอวิชชา เป็นทวิภาคโปรตอน การจะผลักดันให้ทวิภาคอวิชชา หรือทวิภาคโปรตอน หลุดออกจากนิวเคลียส ก็ด้วยการสร้างกำลังแรงแห่งจิต ตามคำอธิบายทางพุทธศาสตร์หมายถึง การทรงอารมณ์จดจ่อด้วยความตั้งใจมั่นคงอย่างแน่วแน่ อย่างต่อเนื่องทุกขณะจิต หรือเรียกว่าการมีสติระลึกรู้ตัวทั่วพร้อมด้วยสติสัมปชัญญะ ตามคำอธิบายนี้ดูเหมือนจะง่ายมากสำหรับความเข้าใจ เป็นวิธีการเหมือนกระบวนการที่ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน แต่เวลาที่จะลงมือปฏิบัติจริงๆ อาจจะไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ การจะตรวจจับสถานะของทวิภาคเกี่ยวกับความเร็วในการเคลื่อนที่ มวลหรือน้ำหนักของทวิภาค จุดที่อยู่ของทวิภาค เวลาในการแสดงตัวหรือใดๆที่เกี่ยวกับสถานะของทวิภาค จะไม่สามารถตรวจจับสถานะต่างๆในคราวเดียวกันได้ อีกทั้งเมื่อมีการตรวจจับทวิภาคจะมีปฏิกิริยาหลีกหนีซ่อนเร้นอย่างน่าประหลาดเหลือเชื่อ นี่คือสภาวะตามความเป็นจริงของทวิภาคอะตอมจิตเช่นกัน ถ้านักปฏิบัตินักศึกษาธรรมะสังเกตกันดีๆ เวลาปฏิบัติธรรมที่อารมณ์ค่อนข้างจะสงบ ไม่มีความยุ่งเหยิงทางความคิด เราจะพบกับความแปรปรวนของสภาวะทางอารมณ์ที่ละเอียด ทำให้สร้างแรงกดดันออกมาเป็นความรู้สึกกระวนกระวาย ยิ่งถ้าจดจ่อจดจ้องมากและนานเท่าใด ภาวะนี้ยิ่งมีความเด่นชัด ความแปรปรวนนี้มีคำอธิบายว่า เกิดขึ้นมาได้จากการที่อะตอมจิตในส่วนทวิภาคนิวตรอน หรือจิตบริสุทธิ์ สร้างกำลังขึ้นมาด้วยการจดจ่อจดจ้อง เหมือนตามที่ได้อธิบายเปรียบเทียบไว้ว่า ทวิภาคนิวตรอนเป็นลูกกลมๆที่ขยายตัวและหดตัวได้ การสร้างกำลังแห่งจิตนี้ก็คือการสร้างการขยายตัวให้ใหญ่ขึ้นของทวิภาคนิวตรอน จะทำให้ทวิภาคอวิชชาหรือทวิภาคโปรตอนที่ยึดเหนี่ยวอยู่ด้วยกันจะเกิดการสั่นสะเทือน โดยจะมีการขยับหนีด้วยแรงกำลังแห่งจิต ความสะท้านตามกล่าวจึงส่งผลมายังนิวเคลียสหรือดวงจิตทั้งดวง สิ่งนี้ในทางพุทธศาสตร์เรียกว่าขั้นตอนของการเกิดวิตกวิจาร อธิบายมาอย่างนี้น่าจะพอมองเห็นภาพออกได้ และสามารถเข้าใจได้ว่าถ้ายิ่งมีกำลังของกิเลสที่หมายถึงมีจำนวนของทวิภาคอวิชชาหรือทวิภาคโปรตอนมากเท่าไร ก็จะยิ่งเกิดสภาวะสะท้านต้านกลับของความสั่นสะเทือนตามกล่าวมามากขึ้นเท่านั้น นี่คือคำอธิบายถึงเหตุผลที่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ได้เป็นอย่างดี แต่ก็เป็นหน้าที่ของผู้ที่จะศึกษาจะต้องทดลองพิสูจน์กันว่าจริงหรือไม่